สวัสดีครับ พบกับช่องของผม Overmild Channel นะครับ ก็คลิปแรกวันนี้เลย สิ่งที่ผมอยากจะมานำเสนอมากๆ คือเป็นศิลปินคนหนึ่งนะครับ ที่มีอิทธิพลมากๆในโลกปัจจุบันนะครับ ซึ่งเธอคนนี้มีความสามารถที่สูงเกินอายุมากๆนะครับ ถ้าพูดถึงแบบนี้แล้วอ่ะเพื่อนๆหลายๆ คนคงรู้แล้วครับว่าผมหมายถึงใครนะครับ ใช่แล้วครับ ผู้หญิงคนนี้ครับเป็นผู้หญิงที่เจ๋งมากๆ เป็นผู้หญิงที่ผมต้องตบมือและยอมรับให้เธอเลยนะครับ เธอมีชื่อว่า Billie Eilish นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่าถึงประวัติความเป็นมาของชีวิตของเธอนะครับ กว่าที่เธอจะมาประสบความสำเร็จได้นะครับ กว่าที่เธอจะคว้ารางวัลแกรมมี่ถึง 4 รางวัลภายในปี 2019 ที่ผ่านมานะครับ เธอเริ่มต้นมาจากอะไรยังไงนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับ เข้าเรื่องอะไรดีกว่าครับ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับ Billie Eilish เกิดเมื่อวันที่ 18 ธันวาปี 2001 นะครับ ปัจจุบัน Billie Eilish มีอายุ 18 ปีนะครับ Billie Eilish มีชื่อจริงว่า Billie Eilish พาริสบาร์โอคอนเนลนะครับ Billie Eilish มีพี่ชายอยู่หนึ่งคนครับ ชื่อฟินเนลโอคอนเนลนะครับผมพี่ชายของเธอเนี่ยครับเป็นคนแต่งเพลงแล้วก็ทำ sound ทำเสียงให้กับเธอ และเธอเป็นคนร้องนำนะครับ Billie Eilish เนี่ยครับมีความหลงใหลทางด้านการแสดงศิลปะมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นการร้องเพลงนะครับ ซึ่ง Billie Eilish เนี่ยครับนอกจากเธอยังร้องเพลงเพราะแล้วเธอยังเต้นได้อีกนะครับ ก่อนที่เธอจะมาร้องเพลงเนี่ยครับเธอฝึกเต้นมา แล้วเธอเนี่ยครับได้ปล่อยเพลง Ocean Eye ลงไปใน SoundCloud
Staring at those ocean eyes.
แต่กลับกลายเป็นว่าเพลงเนี่ยครับมันทำให้เธอแจ้งเกิดในวงการการร้องเพลงอย่างเต็มตัวนะครับ เพราะว่าเพลงนี้มันดังนะครับ คนฟังแล้วไปประกอบเป็นภาพเป็นเพลงของภาพยนตร์ต่างๆนานาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เลยทำให้เธอมีชื่อมีเสียงขึ้นมาจากเพลงนี้เลยนะครับ ก็คือเพลง Ocean Eye นั่นเอง โดยเพลง Ocean Eye นะครับพี่ชายเธอก็เป็นคนแต่งให้อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็จุดประสงค์หลักๆของเพลงนี้คือ เธอจะเอาไปประกอบในคอร์สการเรียนเต้นของเธอนั่นเองนะครับ ด้วยความรวดเร็วของกระแสโซเชียลนะครับที่มันผลักดันทำให้เธอ ดังขึ้นมานะครับ และบวกกับความสามารถอันล้นเหลือของเธอนะครับ เธอจึงได้มีเพลงออกมาต่อๆกันเรื่อยๆ และทุกๆ เพลงของเธอกลายเป็นที่ฮือฮามากๆนะครับ แล้วทุกๆคนเกิดความนิยมชมชอบในเพลงของเธอเป็นมากๆเลยนะครับ ซึ่งตอนที่เธอเริ่มดังเนี่ยครับผมก็ได้รับรู้มาว่าเธอเนี่ยดังในระดับหนึ่งนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้สนใจนะครับว่า Billie Eilish ดังอะไรยังไง ก็เป็นคนที่ไม่ได้ฟังเพลงตามกระแสอยู่แล้วนะครับ ในส่วนตัวของผมนะ จนมาวันหนึ่งที่ผมได้เข้าไปอยู่ที่ยิมครับ ก็ได้ที่ยิมเนี่ยได้เปิดเพลงของเธอออกมา แล้วก็มีคลิปภาพ ของเธอเนี่ยครับออกมาด้วยก็เลยสนใจตั้งแต่สีผมของเธอว่า ผู้หญิงคนนี้เขาย้อมผมแม่งเท่เว้ยเขามีสไตล์การแต่งตัวที่เท่มาก ก็เลยยืนฟังเพลงของเธออยู่อย่างนั้นนะครับ กลับมาก็เลย search ชื่อเธอเลยครับว่า Billie Eilish แล้วก็ search เพลงที่ได้ไปฟังในฟิตเนสนั้นนะครับ เป็นเพลงแรกที่ผมประทับใจ มันเป็นเหมือน first impression สำหรับผมกับเธอนะครับ นั่นก็คือผมฟังในฟิตเนสนะครับ นั่นก็คือเพลง When the Party is Over นะครับ เป็นเพลงที่ไพเราะมากๆนะครับ แล้วก็ MV นี้ก็บอกเลยว่าโคตรเก๋เลยนะครับสำหรับเพลงนี้ ซึ่งเป็นเพลงแรกที่ทำให้ผมหลงรักเธอมากๆนะครับ หลงรักในผลงานของเธอ Billie Eilish ยังมีความสามารถมากกว่านี้นะครับ นั่นก็คือเธอยังมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองอย่างเช่นแบรนด์ Boss นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ของเธอเอง เธอเป็นคนดีไซน์เองนะครับ Billie Eilish ยังมีการสไตล์การแต่งตัวที่บอกเลยว่าจัดจ้านและเท่มากๆนะครับ โดยเสื้อผ้าที่เธอใช้ส่วนใหญ่เป็นแบรนด์ high-end ทั้งสิ้นนะครับ เท่าที่ผมเห็นเธอใส่บ่อยๆเลยนะครับ จะยกตัวอย่างเป็นหลักๆเนาะก็คือหลุยส์ ชาแนล กุชชี่เธอใส่บ่อยมากๆนะครับสำหรับ 3 แบรนด์นี้ แล้วก็เครื่องประดับอีกนะครับ มาดูกันที่ผลงานของเธอที่เธอฝากไว้นะครับ นั่นก็คือ ผลงานที่ทำให้เธอแจ้งเกิดนั่นคือเพลง Ocean Eye นั่นแหละเนาะแล้วก็ ผลงานที่เธอทำร่วมกับศิลปิน อื่นๆอีกนะครับนั่นก็คือคุณทาชิมุราคามินะครับที่เป็นคนออกแบบดอกมุราคามิที่เรารู้จักกันในดอกทานตะวัน สุดเฟี้ยวเนี่ยแหละครับผมนั่นแหละครับเขาก็มาได้ดีไซน์ เขาเรียกว่าอะไรดีไซน์เพลงแล้วก็ทำร่วมกับเธอนะครับออกแบบ MV
You should see me in a crowd. I'm gonna run this nothing down.
เป็นคลิปกราฟิกการ์ตูนที่สวยมากๆนะครับทำให้กับเธออีก Billie Eilish ยังได้ร่วมร้องเพลงประกอบภาพยนตร์สุดคลาสสิกที่มีมายาวนานมากกว่า 50 ปีนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์ 007 นะครับ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ภาคสุดท้ายที่แดเนียลเครกจะได้เล่นเป็นเจมส์บอนด์ด้วยนะครับ นั่นก็คือภาค No Time to Die นะครับ Billie Eilish ได้มาเป็นคนร้องเพลงนี้ให้แก่เจมส์บอนด์นะครับ บอกเลยว่าอายุของเธอน้อยมากๆนะครับ แต่ไม่ได้เป็นบทพิสูจน์ อายุที่น้อยนะครับ ไม่ได้ เป็นบทพิสูจน์ว่าคนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จต้องมีอายุที่มากหรือน้อยนะครับ Billie Eilish เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ แม้ว่าเธอจะอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นแต่ความสามารถเธอ มันล้นมากๆนะครับ Billie Eilish คว้าไป 4 รางวัลของ Grammy Award ในปี 2019 ที่ผ่านมานะครับ 1 รางวัลแรกก็คือเพลง Bad
Bad guy.
2 อัลบั้มแห่งปี 3 ศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ 4 บันทึกเสียงแห่งปีนะครับผมกลายเป็นม้ามืดที่มาแรงที่สุดในยุคนี้เลยนะครับ กลายเป็นศิลปิน เดี่ยวที่แฝงไปด้วย ความสามารถที่สุดยอดมากๆนะครับผมสำหรับสาวน้อยคนนี้นะครับ Billie Eilish ก็อย่าลืมติดตามผลงานของเธอด้วยนะครับผมไม่ว่าจะทั้ง IG หรือว่า YouTube เองนะครับก็หาฟังเพลงของเธอได้นะครับใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงของเธอก็ลองไปฟังดูนะครับบอกเลยว่าคุณฟังแล้วคุณจะเริ่มติดใจและหลงไหลในสไตล์การร้องเพลงของผู้หญิงคนนี้ที่ไม่มีใครเหมือนจริงๆนะครับผมซึ่งน้ำเสียงหรือว่าพลังเสียงของเธอก็เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแรกของช่องของเรานะครับ Overmild Channel ก็อย่าลืมเพื่อนๆมากดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Overmild Channel ของผมด้วยนะครับก็วันเวลาอัพคลิปยังไม่แน่นอนนะครับแต่หลักๆแล้วคิดไว้ว่าอาทิตย์หนึ่งจะต้องมีอย่างน้อยๆ3คลิปแน่ๆนะครับที่จะอัพลงในช่อง Overmild Channel ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ อยากให้ทำประวัติของแรปเปอร์คนไหนแบรนด์ไหนก็พูดคุยกันได้นะครับหรือว่าสนใจความรู้เรื่อง street fashion อะไรยังไงก็พูดคุยกันได้นะครับผมก็ยินดีเป็นอย่างมากนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปมากๆนะครับถ้าคลิปนี้พูดไม่ดีหรืออะไรยังไงประการใดก็กราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Bitch, right knife, and I do fight dice on my dick like a bike.